สวัสดีค่ะทุกคนใบเตยนะคะ ในช่องน่ารัก Channel ค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนก็คือเป็นวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผลสอบ HSK ระดับ 5 ที่เราไปสอบมาเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ ก็คือผลสอบออกนะคะ ก็คือออกวันนี้เลยเนาะก็คือตอนนี้เรามาถ่ายคลิปกันตอนเย็นแล้วนะ แต่ที่ผลสอบออกเนี่ยคือเขาออกตั้งแต่ตอนประมาณ 9 โมงอะไรอย่างงี้นะคะ คือที่เปิดดูเนี่ย เปิดดูผลสอบเนี่ยก็คือตอน 9 โมงครึ่งประมาณนี้นะคะ ก็คือช่วงระหว่างสองคาบเรียนภาษาจีนใช่ไหมคะ ก็จะมีตอนช่วงพักนิดนึงนะคะ เราจะได้พักใช่ไหมแล้วก็ดูผลสอบตอนนั้น แล้วก็ แบบตอนที่เปิดมาใช่ไหมเปิดมาปุ๊บแล้วก็ปิดเอาไว้ก่อน แล้วก็อยากรู้ก็เลยรีบเปิด แล้วก็เห็นคะแนนตกใจรีบโยนทิ้ง <laughs> เสียงดังจนเพื่อน <laughs> หันมามองกันหมดเลย <laughs> ก็คือ ผลสอบผ่านนะคะ ทุกคนแต่ว่าได้คะแนน เดี๋ยวก่อน มันเต็ม 300 ใช่ไหม แล้วก็ผ่านเนี่ย 180 แต่ว่าที่เราได้เนี่ยก็คือ 207 คะแนนนะคะ ก็คือมันก็ไม่ได้เยอะ แต่ว่ามันก็ผ่านแล้วนะคะ ก็คือ HSK5 ผ่าน ตอนแรกนึกว่าจะไม่ผ่าน เพราะว่า ทำไม่ทันนะคะ part 阅读หรือว่าเป็น part อ่านใช่ไหมมันจะมี part 听 โอ้ part ฟัง part อ่าน แล้วก็ part เขียนใช่ไหมคะ ก็คือ part อ่านเนี่ย ทำไม่ทันเลยนะคะ ตอนที่ไปสอบก็คือ part ที่มันเป็น passage ยาวๆใช่ไหมคะ อันนั้นน่ะ ไม่ได้ทำเลยสักข้อก็คือเดาหมดเลยทุกข้อ <laughs> ก็เลยคิดว่าจะไม่ผ่านแล้ว แต่มันก็ผ่านนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูคะแนนกันนะ อันนี้เข้าในเว็บนี้นะ อันนี้ก็คือคะแนนนะคะทุกคน คะแนนในเว็บอันนี้นะคะเพิ่งจะออกมา อันนี้ 听力听力ก็คือสอบฟัง 83 คะแนนเต็ม 100 นะ阅读อันนี้ 49 เต็ม 100 <laughs> ก็บอกแล้วว่าทำไม่ทันนะคะ แล้วก็写作ก็คือเขียน 75 แล้วก็总分นะคะ 207总分207 คะแนนนะคะ คะแนนเต็ม 200เอ้ยคะแนนรวม 207 อันเนี้ย 49 ถ้าอันเนี้ยได้แบบ 70เนี่ยก็จะได้เยอะมาก แต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าทำทันก็จะดีมาก แต่เวลาน้อยมากนะคะ ก็เลยทำไม่ทันนะคะ แต่สรุปผลรวมแล้วมันก็คือผ่าน yes นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไม่หยุดตรงนี้แน่นอน <laughs> เราจะไปสอบกันอีกก็คือ 4 ไปสอบ 4 อันนี้ต้องสอบ 4 เพื่อให้มันดูคะแนนเยอะหน่อย อาจจะเยอะหรือเปล่า น่าจะเยอะขึ้นแหละมั้งเพราะว่า 4 ก็อาจจะง่ายกว่านะคะ เพราะว่ามันไม่มียาวๆเนาะเวลาอ่านก็น่าจะทันอยู่ แล้วก็ 5 ก็จะลองดูอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าขี้เกียจก็จะไม่ แต่ว่าถ้าขยันก็จะสอบ แล้วก็ HSKK นะคะ คือ HSKK ก็คือ汉语水平考试口语ก็คือการสอบพูดนะคะ口语ก็คือสอบพูด อันนี้ก็จะเต็ม 100 คะแนน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองไปสอบกันดูนะคะ แล้วก็ เอามายื่น โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า HSK 5 ที่ไปสอบเนี่ย เราใช้หนังสืออะไร อันนี้แบบคร่าวๆนะ เดี๋ยวรอสอบทุกอย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทำคลิปแบบเต็มฉบับเต็มวิธีการแบ่งนู่นนี่นั่น อันนี้ HSK 5 นะคะ 1,300 คำ เฉพาะ 5 นะ เพราะว่าตั้งแต่ 1 ถึง 4 เนี่ยจะมี 1,200 คำ แต่เฉพาะ 5 เนี่ยก็จะมี 1,300 คำ รวมเป็นทั้งหมด HSK 5 ที่ต้องได้ทั้งหมดคือ 2,500 คำนะคะ ก็คืออันเนี้ยเล่มเนี้ยเราใช้เล่มนี้ใช่ไหม เล่มนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 1,300 คำพอดีเป๊ะ เราก็ใช้เล่มนี้นะคะ อ่านภายใน 1 เดือน อันนี้ 1 เดือน 1 เดือนนะคะ 1,300 คำ 1 เดือน ก็อันนี้นะคะก็คือเป็นเนี่ย Open Durian ใช่ไหม ใช่นะคะ อันนี้เขาก็จะมีเป็น คำศัพท์แล้วก็เนี่ยคำศัพท์ใช่ไหมมันจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ อันนี้คือหมวด การศึกษานะคะ นั่นแหละ การศึกษานะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นแบ่งหมวดเป็นคำศัพท์ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราจำคำศัพท์แบบที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบที่มันเป็นแบบตัวอักษรอะเพราะถ้าสมมติเราดูในไฟล์ใช่ไหม มันจะเป็นตัวอักษรหมดเลย อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมมันจะเรียงตามตัวอักษรนะทุกคน พอมันเรียงตามตัวอักษรนะมันก็จะงงเห็นไหมตัว Q ก็จะเป็นตัว Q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  ไปแบบนี้งง แล้วอันนี้เขาก็จะมีเป็น อันนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ว่าเราเห็นมาแล้วก็ <laughs> มา ซื้อเองนะคะ อันนี้ นี่นะก็จะมีตัวอย่างประโยคให้มีแปลให้จะเป็นหมวดหมู่เรียบร้อยแบบนี้นะคะ หน้าสุดท้าย อันนี้เขาก็จะมีแบบฝึกหัดให้ด้วย เราก็ใช้เล่มนี้ นี่ไง 1,300 คำพอดีเป๊ะเลยคำสุดท้าย จู่เหรินจู่เหรินจู่เหริน คำสุดท้าย 1,300 คำพอดีจบปิ้ง แต่อันนี้เนี่ยเขาก็มีแบบฝึกหัดด้วยใช่ไหมคะทุกคน แต่เราไม่เคยทำ <laughs> แต่ว่าเขามีสแกนไง สแกนในนี้ใช่ไหม สแกนใน แล้วก็มานั่งทำในนี้ได้ แบบมันจะได้ไม่เลอะอันนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็จะได้ทำได้หลายๆรอบด้วยนะคะ นี่นะก็จะเป็นแบบฝึกหัดแบบนี้ เราก็สแกนนะ แล้วก็เอามาเขียนในนี้เลย ก็คือมันจะได้ไม่เลอะอันนี้เนาะ แล้วก็ทำได้หลายๆรอบด้วยนะคะทุกคน
เอาแล้วที่เขียนอยู่ไหนอะ
ก็เนี่ยที่เขียน
อื
อันนี้เราก็เขาจะมีพินินมาให้ แล้วให้เราเขียนตัวจีนเองแบบว่าฮั่นจื้อแล้วก็ความหมาย เนี่ยที่เราเขียนทั้งหมดก็มีแบ่งเป็นเนี่ย หลายๆหลายๆหลายๆทุกๆทุกๆบทก็จะมี เห็นไหมเราแบ่งไว้หมดเลย อันนี้คือ ฟู่สีใช่ไหม บทที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีทั้งหมด14บท และในหนึ่ง นี่มันก็มีแยกขึ้นมาอีก อะไรแบบเนี้ยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แบ่งเอาเองเนาะอันนี้ต้องแบ่งเอาเอง ส่วนอันนี้เนี่ยเราก็ซื้อใน Shopee นะคะ ราคาตรงนี้เนี่ย ราคาเต็มนะ ก็คือ 890 บาทนะคะทุกคน แต่ว่าเราซื้อแล้วมันตอนนั้นน่ะมันมีส่วนลดพอดีเป๊ะ ก็คือเป็นช่วงสัปดาห์หนังสือเลยสักอย่างนะคะ แล้วก็มีส่วนลด ก็คือที่เราซื้อมาเนี่ย 671 บาทนะคะ ก็คือนี่แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แล้วนะคะ แต่ราคาเต็มของเขาก็คือ 890 บาทค่ะ สมุดจำจีน HSK นะคะ รวมคำศัพท์ HSK 5 พร้อมประเภทของคำก็คืออันเนี้ยมันเท่าที่ดูมานะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยเป็นอันเดียวที่แบบว่ามีแยกหมวดหมู่นะ คือถ้าสมมติว่าเราดูจากในเนี้ย มันก็จะ เป็นแยกหมวดหมู่แบบมันก็จะจำยากนะคะ อันนี้ก็จะมีแยกหมวดหมู่เรียบร้อย ส่วนของเราเนี่ยก็ใช้เวลา1เดือน แล้วก็ จำเองหมดเลยนะคะ ไม่ได้เรียนพิเศษข้างนอกเนาะ1เดือนตอนช่วงปิดเทอมก็ทำการจำเรียบร้อยแล้วนะคะ 2,500 คำก็อยู่ในหัวเรียบร้อย <laughs> แต่จะจำได้ไหมไม่รู้ อ่านหมดแล้วแต่จำได้ไหมไม่รู้นะคะ แต่ว่าพอในข้อสอบเนี่ยมันยากกว่าจริงๆนะ ก็คือเหมือนกับว่า HSK 4 ก็จะมีคำศัพท์ HSK 5 ผสม พอ HSK 5 ก็จะมีคำศัพท์ HSK 6 มาผสมแล้วซึ่ง HSK 6 นะคะ เราต้องจำได้ทั้งหมดมากกว่า 5,000 คำนั่นเองซึ่งมันยากมาก HSK เอ้ย ตัวอักษรจีนนะคะ ก็ นั่นแหละ แต่ว่าเราก็ผ่านแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็จะสอบอีก <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับใครนะคะที่จะไปสอบนะคะ ก็ขอให้สอบผ่าน สู้ๆนะคะ ถ้าเราจริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่า HSK เนี่ยแค่จำคำศัพท์ให้ได้จำคำศัพท์ให้ได้นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ก็คือเราต้องจำคำศัพท์ให้ได้แล้วก็ทำข้อสอบบ่อยๆแค่นั้น แต่ว่าใช่แต่ว่าอันเนี้ย HSK 5 ที่ไปสอบมาคือไม่ค่อยได้ทำข้อสอบเลยนะคะ <laughs> มันก็เลยทำไม่ทันมั้ง <laughs> แต่ว่ามันก็ผ่านนั่นแหละ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะในคลิปหน้าค่ะลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย